สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้เรา กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามา พร้อมกับบทเพลงเก่าๆดีกว่านะฮะ ตัวนี้ชื่อพล่านะครับ ไม่ใช่ละ ประมาณนี้ <coughs> เอาใหม่นะครับ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจ หนึ่งเดียวดายรักใครไม่มีใครสักคน เพราะว่าชีวิตทุกคนเคยผจญ ฝ่าลมและฝนโดยลำพัง มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ กับเธอและทำให้ใจมีพลัง เดินต่อไปไม่ยอมใจ หันพลันพันก็ยังมีเธอ เราสองฝ่าชีวิตโดดเดี่ยว เราก็เหนื่อยและท้อเต็มที หนทางอยู่แสนไกลทุกวันนี้ เพียงเรามีเรา จะเดินทางไม่ หวั่น เดินต่อไปด้วยใจอดทน มือขึ้นไป ฝ่าผจญทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน แต่ มั่วๆไปนะครับ <laughs> ก็แค่นี้ก่อนแล้วนะครับ โดยพอล่ามันง่วงแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะสวัสดีครับ